นะเสี้ยนไม้ทุกองค์ครับท่านนะฮะ ไฟเพดานท่าน นะเสี้ยนไม้ทิวไม้เส้นยันเนี่ยยันตรงนี้ยันชัดเลยครับเหมือนกันครับ เนี่ยอรหังมีทุกองค์ครับ รอเรือขีดรอเรือมีทุกองค์ครับเสี้ยนไม้มีทุกองค์เห็นไหมรอเรือขีดรอเรือนะ นะเราด่วนๆนะเดี๋ยว เขาตัดไปนะท่านดูนะ ท่านดูนะเสี้ยนไม้ทุกองค์ท่านนะฮะ บล็อกไม้แม่พิมพ์ไม้ทุกองค์นะท่านดูนะ นางพญาเงินเสี้ยนไม้ทุกองค์นะท่านดูนะฮะมีแต่บล็อกไม้เสี้ยนไม้ครับ นะครับท่านดูเส้นกากบาทที่หน้าท่านดูนะ นะเสี้ยนไม้ทุกองค์ท่านดูเส้นนะเสี้ยนไม้วิ่งกันเป็นแถวเลยยันทั้งองค์รอเรือตรงนี้นะฮะ นะท่านดูนะฮะ แล้วท่านดูนะฮะเสี้ยนไม้ทุกองค์ท่านดูนะฮะ ผงเกสรท่านดูนะฮะโอ้โห ทันนะ เนี่ยรอเรือขีดรอเรือหันมันก็เจอแล้วนะรอเรือรอ